ตอนนี้อาร์ตี้อยู่ที่ร้านอิตาลีชื่อร้านมาซาโรเป็นร้านที่ขายเนื้อขายผัก เอาไว้ทำอาหารอิตาลีกัน นะวันนี้มีแขกมาที่บ้านหลายคนมาก ลุงทอมก็จะทำกับข้าวเลี้ยง รวมถึงมีสาวๆ เอฟ ซี ของเรา น้องเอมมี่กับเพื่อนๆ มาจากโอไฮโอ เอ่อมาเที่ยวที่เซนต์พีทเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าร้านมาซาโรร้านอิตาเลียนเนี่ยเขาขายอะไรบ้าง มีผัก มีวัตถุดิบขายอะไร นี่ เปิดร้านมานะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มันก็มาเข้ากล้องสิตัวเองก่อนเร็วๆนี่มาหามาอาร์ตี้เดี๋ยวจะเป็นเป็นเอ่อเอาไปทำวิดีโอลง YouTube ก่อน เอมมี่ อืม เคยเคยมาร้านแบบนี้ไหม
เคยอ่ะ
ไม่เคย นั่นน่ะนางซื้อของนางไป นางชอบปรุงไป อันนี้เรามาดูมีมี olive olive pound ละเก้าเก้าเหรียญเก้าเก้าเออ ชอบ olive ไหมคะ มีมี olive หลากหลายนานาพันธุ์ ฉันเป็นคนที่ชอบเนื้อมาก ชอบเนื้อ
ออยชอบกินเนื้อออยออยกินแต่สเต็ก
ตอนแรกตอนแรกเราเราไม่เราไม่กินเนื้อ แต่พอเรามาอยู่อเมริกาเรากินจริง
มาอเมริกาใช่ไหม
แม่ปล่อยวัวไง
เออ
ที่บ้านปล่อยวัวบอกห้ามกินเนื้อนะ พอมาอยู่อเมริกา อุ้ยอร่อยว่ะ
เอ้ยมันอร่อยรสชาติมันไม่เหมือนกันไง
เนื้อเมขยิงไม่กินไม่ได้
จริง วัวไงเลยกินไม่ได้
ใช่ มี prime rib นี่
นี่จ้ะนี่โอ้โหโอ้โห
อีนี่ filet mignon ใช่ไหม
อันไหนเห็นไหมเราเราชอบเหมือนกันเราก็ชอบ อย่างนี้เลย
filet mignon medium rare ต้องมา อีที่อีนี่ก็เลิศอีเขาเรียกอะไรนะทีโบนอะไรนะ
เออทีโบน
ทีโบนสเต็กอะอันนี้ก็ต้องมา ต้องมี
เขานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเอมมี่เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเขาย่างย่างกุ้งกินกับเราก็ได้เราฮะ
โอเค
She don't eat beef, so we need to grill shrimp. We have grilled shrimp left. She don't eat beef.
Yeah. Okay. We can pick up some shrimp down here.
Okay okay you want
สเต็กพี่ กิ่งก็กินสเต็กได้
you you wanna get the beef?
I already have.
You already have it. Okay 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 เธอเนื้อ เนื้อไม่แพงนะ กาวเนื้ออะไรก็มีนี่
ชอบเป็นอย่าง
อันนี้ก็คือไส้กรอกค่ะไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกนานาพันธุ์อีเนี่ยเลิศ
เออเบคอนโอ้
ฮะไม่ความความจริงอ่ะ เราเรามีเตาไอ้นี่นะ เตาปิ้งย่างอ่ะ
Which one? They're, no, they're with they're with me. They can get. Which one do you want?
Get that one.
Okay.
Maybe one one pound, two pounds you know
Yeah, yeah. One, a pound of the uh, U fifteens.
One pound grill
One pound. Yeah.
yeah, grill and butterfly grill, that's it.
Yep.
ชอบฉันชอบนี่มากเลยชอบไหม ฉันชอบฉันชอบฉันชอบ lamb
ชอบ lamb chop เออ lamb chop
เพราะฉันเคยทำงานแล้วเขาบอกว่าต้องกินกับ mint jelly มันจะอร่อย ฉันชอบมากฉันชอบ lamb ฉันชอบมาก
เอานี่มันแก่นี่นานนึกว่าเหมือนเหล็ก
แกะขยิงค่ะถูกแล้วค่ะแกะ อันนี้คือนานาเนื้อ อุ้ยกะเพราหมูสับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วพอพอ
You don't have any short ribs, do you?
ชอบ they have
Short ribs?
Tom, they have this one too. Tom, they have ground pork too. Next time you buy from here. Ground pork.
Yeah.
มีกะเพราไม่มีใช่กะเพราไม่ไม่กะเพราอ่ะ มีหมูสับ <laughs> มีหมูสับไม่ต้องกะเพรามีหมูสับสุด
ก็
ฉันฉันหยุดอีกทีวันพฤหัสเธอยังอยู่ไหม
ให้ไปชิมกันไหม
ไม่ฉันมีนี่ปิ้งย่างค่ะทำกินที่บ้านเดี๋ยวมันมี Korean barbecue แต่ว่ามันไม่อร่อยเท่าไส้กรอก มาเราไปเอาอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวพาดูไปเลยร้านก็จะมีขายทุกอย่างนะครับ เป็นพวกเอ่อชีส พวกผัก เอ่ออาหารอิตาลี อิตาเลียนเนี่ย ฉันก็ไม่ถนัดหรอกเพราะว่าปกติชอบแบบว่าของเผ็ดๆไงเครื่องตรงเครื่องแกงอะไรเงี้ย เบียร์ไวน์อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูดงไวน์ก่อนที่ไวน์เนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นแบบว่า เป็นห้องที่เก็บ temperature ไว้เลยเอาไปดูไวน์
ตื่นไปก็
อันนี้คืออะไรชีส
ตื่นไปก็ไม่หมดนะ
ชีสนี่ไม่ค่อยชอบฉันไม่ชอบเลยเธอชอบไหมฉันไม่ชอบชีสเลยเธอชอบชีสไหม
บางบางบางชีส goat cheese ของ
ฉันไม่ชอบชีสเลย ฉันชอบกินเครื่องแกง จริงๆฉันต้องเป็นเครื่องแกงแกงใต้คั่วกลิ้งต้องกินแต่ชีสไม่ได้
พี่ หนูจะบอกว่าอะไร ถ้าพี่เก้ได้รู้จักหนูนะอาหารคือเลิศมาก
คุณแม่อยู่ไหน
นางก็เลิกเล่นอ่ะ
อุ๊ยเธอ
ก็นี่เพิ่งไปกินมา
เธอ
แซ่บมาก
คั่วกลิ้งปังไหม คุณแม่ทำได้ไหม
ไม่รู้ว่าแม่ทำได้ไหมน่าจะทำได้
คุณแม่ทำอะไรบ้าง
แม่ก็ทำเป็นหมดอ่ะ แม่ทำเป็นหมดเลยไงก็เลยแบบว่าเออกิน
เลิศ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 เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพามาดูดงชีสแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ชอบชีสเท่าไหร่ เป็นคนที่ไม่กินชีสเธอ ก็สารพัดชีสเนาะใครรู้จักชีสไหนก็คอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยว่าชีสเธอชอบชีสแบบไหนแนวไหน มันจะมีหลายๆชีสอะชีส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 เนี่ยอืมสารพัดชีสเลยอ่ะตรงนี้ก็เป็นดงไวน์นะครับผมเป็นดงไวน์ชีสนี่สารพัดจะไวน์เลยไวน์เยอะมากเขาขายสเต็กขายเนื้อก็ต้องกินกับไวน์ความรู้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 มีความรู้เอ่อเนื้อปลาเนื้อปลาทะเลก็ต้องกินกับไวน์ขาวใช่ไหมสเต็กต้องกินกับไวน์แดงความรู้มากเดี๋ยวเขารู้แล้วป่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเป็นฝั่งตลาดสดเขาเรียกว่าขายแบบว่าตักกินตักกินได้เลยเอาไปนั่งกินข้างนอกได้เลยป่ะไปดูกัน อืมไปดูกัน อุ้ยเจอพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยหญิง อืมเอาแล้วนี่ก็เป็นเม็ดกาแฟ เม็ดกาแฟชอบกาแฟไหมเม็ดกาแฟ
ชอบกาแฟ
โอ้โห แถวเยอะมาก long line มาก มันก็เป็นแบบว่ากาแฟคาเฟ่นี่มากินคาเอ่อกาแฟสด กาแฟสดๆเลย กาแฟสดคาเฟ่เลย แต่อันเนี้ยบอกเลยว่า long line มาก แถวยาวมาก เดี๋ยวที่พาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง แถวยาวมาก
Bingo.
อุ้ยแถวยาวมาก สาวๆจะเดินเล่นก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้แถวยาวมาก ไปเลยเธอเบียดเสียดยัดยัดเข้าไป Oh my god แถวยาวมาก ดูซิว่าคนมาซื้ออะไรกันอยากรู้อะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือ beef lasagna chicken chicken parmesan beef lasagna eggplant parmesan แล้วเขาก็สั่งสั่งสั่งแต่อันดับแรกอะถ้า you จะเอา you ต้องไปเอาบัตรคิวก่อน Oh my god คนเยอะแยะมากค่ะหญิง I'm sorry Oh my god คนเยอะแยะมากค่ะ ฉันจะไปแซกดูอาหารว่าข้างในมีอะไรแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ Sorry, I just wanna see the food. อุ้ยมีอันนี้คือ pork osso เป็นขาหมู เป็นไก่ เป็นไส้ อันนี้เป็นลูกชิ้นแซลมอน ชิมค็อกเทล คืออันดับแรก you ต้องไปกดบัตรคิวก่อน ซึ่งคิวนานหรอกไม่ซื้อหรอก แล้ว you ก็มาเลือกเอา มี mussel with the white wine sauce white wine garlic sauce พาวละหกเหรียญเก้าเก้าอันนี้ อืม Sorry, I'm just looking around. Oh my god, long line นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นพวก เป็นพวกอะไรนะ เอ่อ สปาเกตตี้ Pasta อะไรพวกนี้ ไก่ แล้วก่อน โอ้โห แถวยาวมากเลยอ่ะ ขอบอกว่าแถว แถวยาวไม่ไหว ทุกคนรอ นั่งรอ รอ number รอ number ไปเลยค่ะหญิง รอ number ไปเลยค่ะ แถวยาวมาก Lunch แถวยาวมากฮะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมวันนี้พามาร้านอิตาลีที่เขาเอาไว้ขายเอ่อกับข้าวพวกคนที่ทำอาหารอิตาลีกัน มีทุกอย่าง sausage ไส้กรอกอะไรต่างๆ Tom is long line. you you wanna get it or no? It's long line over there. Is long line one.
This is linguine,
Oh, linguine, yes, that's what I like. The flat noodles, yes.
right? Right? Linguine,
Eight eight dollars.
right? And then this is the a bigger noodle, bigger flat noodle.
Okay okay
Uh,
Fresh.
Pappardelle.
Fresh. Okay, I don't know what is that called.
Okay. Yep.
Okay.
Okay, so let me go take a look.
Okay เอา อันนี้ท่อนอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าท่อนอะไรเนี่ยเธอ ไส้กรอก ถามว่าอาหารอิตาลีที่ชอบไหมก็ชอบนะ แต่แต่จะกินอย่างเงี้ยนี่ไง กินให้มันเป็นเส้นเหมือนอาหารไทยเหมือนเส้นผัดไทยอ่ะเป็นเส้นเนี่ยทานได้ แล้วก็ใส่กับซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ยกินได้อร่อย แต่ดูทรงแล้วมันไม่ไหวอ่ะ เมื่อก่อนร้านนี้เคยมาอยู่ มาซื้ออย่างเงี้ย มาเข้าถือนะ เมื่อก่อนไม่ busy เท่านี้ ช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา มาเอา number ไป แล้วก็เขาจะเรียก number เรา แล้วเขาจะถามว่าเราอยากได้อะไร พอเราซื้อของเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็จะให้ไปนั่งกินตรงนู้นได้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ตรงที่นั่งกินมันมีอะไร อยู่ฝั่งนู้นจะมีช่วงเอ่อ canteen ข้างนอก เป็น open air แล้วก็ซื้อ drink ไปนั่งกินก็แก๊กก็แก๊กตรงนู้น นี่ เดี๋ยวไปแอบดูว่าข้างตรงนู้นมีอะไร นี่นะ ซื้อน้ำ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งกินเป็น open air วันนี้ที่ที่มาถ่ายวันนี้คือ วันอังคาร ไม่อยากเชื่อว่าวันอังคาร คนเยอะขนาดนี้ เยอะมาก ใครใครที่ชอบอาหารอิตาลีนะ แบบว่าคอมเมนต์มาข้างใต้หน่อยว่าเธอชอบเพราะอะไร คือเราเราก็พอกินได้ แต่สิ่งที่เราชอบอย่างที่บอกคือเราชอบกินเอ่อ Pasta linguine เส้นแบนๆมันก็เหมือนเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ แต่ว่ามันต้องเป็นน้ำมะเขือเทศ creamy sauce ไม่กิน มะเขือเทศกินได้ ใส่พริกป่นลงไป คือกินอาหารอิตาลีให้เป็นอาหารไทยพางพางพาง What are you getting? Is that is a ham and cheese?
This is the antipasto one that you like.
Okay. Yeah, okay, yeah.
And then I'm getting the,
That one.
yeah, mozzarella and tomatoes.
นี่แล้วเขาก็มาชั่งกิโล นี่นะชั่งกิโล ก็ราคา เก้า เหรียญนี่แบบนี้ เก้า เหรียญสองกระปุก
Great. Thanks a lot, man.
Thank you. <laughs> มา ทีนี้พาไปดูเค้กขนมของหวานบ้างว่ามีอะไร ขนมเค้กเค้กขนมขนมปัง My God, double chocolate almond, double chocolate almond, Kimberly orange,
Yeah, I'll just take an Italian.
fig cookie. Oh my God. โธ่ดูลายทำไมคนเยอะขนาดนี้อ่ะไม่น่าเชื่อนี่วันอังคารเหรอ นี่ชอบอันนี้อุ้ยทำไมน่ากินจังเลย Raspberry Snowball Snowball Melt อู้น่ารักน่ารัก Vanilla Florentine น่ากินมาก น่ากินมาก น่ากินทุกอย่างเลยก็เฮ้ยนะฮะ โอ้ทำไมเค้กน่ากินจังเลยอ่ะเป็นเค้กอ่ะ อันนี้คือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม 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 Brownie แล้วก็มีเอ่อบลูเบอร์รี่ cheese coffee อุ๊ย อันละสี่ดอลโคตรน่ากิน blueberry blueberry cheese coffee โคตรน่ากินมากเลย Birthday cake rainbow cookie ฉันเชื่อว่าคุณภาพดีคุณภาพดีแน่นอนครับ คุณภาพขนมปังดีแน่นอนเพราะว่าเป็น homemade Oh my god ไม่เอาตัดตัดของหวาน ตัดของหวานเราไม่ควรกินน้ำตาลเยอะร่างกายน้ำตาลไม่ดี อ่ะเราก็มาเข้าแถวก่อน เพราะว่าแถวยาวมาก เรามาเข้าแถวจ่ายตังค์ตรงนี้เนี่ยของที่จะทำเลี้ยงผู้คนวันนี้ อืมนี่อุ๊ย วาซาบิซอส cocktail sauce tartar sauce Florida stone crab sauce น่าสนใจ horseradish อืม Alright เราซื้อของจบแล้วจ่ายตังค์แล้ว How much is this one? Let me see. Let me see. Oh my god. หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเหรียญ เพราะว่า Pasta ซอสอะไรมันแพง แต่แต่แต่ถามว่าคุ้มไหม คุ้มเพราะเป็นของดี ตอนนี้อาร์ตี้อยู่ที่ร้านอิตาลีชื่อร้านมาซาโร เป็นร้านที่ขายเนื้อขายผัก เอาไว้ทำอาหารอิตาลีกันนะวันนี้มีแขกมาที่บ้านหลายคนมาก ลุงทอมก็จะทำกับข้าวเลี้ยง รวมถึงมีสาวๆ เอฟ ซี ของเรา น้องเอมมี่กับเพื่อนๆ มาจากโอไฮโอเอ่อมาเที่ยวที่เซนต์พีทแต่วันนี้ที่จะพามาดูว่าร้านมาซาโรร้านอิตาเลียนเนี่ยเขาขายอะไรบ้าง มีผัก มีวัตถุดิบขายอะไร นี่ เปิดร้านมานะคะ สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้มันก็มาเข้ากล้องสิตัวเองก่อนเร็วๆนี่มาหามาอาร์ตี้เดี๋ยวจะเป็นเป็นเอ่อเอาไปทำวิดีโอลง YouTube ก่อนเอมมี่ อืม เคยเคยมาร้านแบบนี้ไหม ไม่เคยนั่นน่ะนางคือของนางไปนางชอบปรุงไป อันนี้เรามาดูมีมี olive olive pound ละเก้าเก้าเหรียญเก้าเก้าเออ ชอบ olive ไหมคะ มีมี olive หลากหลายนานาพันธุ์